ครับก่อนอื่นต้องขอเรียนก่อนว่าหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตหรือว่าวปอ บอเนี่ยครับมีเรามีวัตถุประสงค์ในการให้หน่วยงานภาครัฐ ภาค กองทัพ แล้วก็ภาคเอกชนมาร่วมคิดร่วมทำเพื่อจะวางแผนแล้วก็ออกแบบอนาคตของคนรุ่นกลางนะครับระดับที่อายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ยร่วมกันวางแผนที่จะพัฒนาประเทศชาติไปในอนาคต ซึ่งเรามีเป้าหมายอยู่สองสำคัญอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องช่วยคิดในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติในการดูแลพัฒนาประเทศชาติในภาพใหญ่นะครับอีกงานนั้นก็คือดูแลเรื่องของสังคมคนตัวเล็กสังคมที่อาจจะเป็น pain point ในระดับจุดเล็กๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางวปอ บอได้ได้หาจุดนั้นเจอก็คือเรื่องของ ทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญในเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาอื่นๆของของชาตินะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีนโยบายให้ทางน้องๆเนี่ยหรือว่าหลักสูตรนี้ได้มีการไปหา pain point เสร็จแล้วเขามาร่วมวิเคราะห์กันว่าจะมีการพัฒนาอย่างไรก็เป็นเป็นแนวทางที่เหมาะสมและสวยงามนะครับในการ สร้างงานสร้างโอกาสในการเข้าถึงแรงงานที่ที่เหมาะสมนะครับ แล้วถ้าเกิดหากได้เข้าโครงการนี้แล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสในการทำงานที่เหมาะสมต่อไปครับ
ณเบื้องต้นเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของการฝึกงานก่อนว่ารับสมัครงาน
อันแรกต้องต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยอาจจะจบมาอาจจะยังไม่มีโอกาสในการได้ฝึกงานหรือว่าได้เรียนรู้งาน ตรงนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้มีทางบริษัทเนี่ยได้เปิดโอกาสให้ได้ทำการฝึกงานนะครับหากฝึกงานแล้วก็สอดคล้องกับงานที่จะทำแน่นอนครับเราจะต้องมีการรับบรรจุเข้าทำงานในอนาคตต่อไปครับ
ถามทางจอบจอบจอบไทยอะค่ะว่าความพร้อมที่จะต้อนรับแรงงานแบบนี้ทั้งฝึกงานและการทำงานเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้นะคะเราพร้อมแล้วนะคะ JobThai เราก็เป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆค่ะ คือต้องขอบคุณโครงการ ท่านนะคะที่ได้ทุกคนที่ได้แบบสร้างโครงการดีๆนะคะ ให้กับน้องๆนักศึกษาจบใหม่ ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาสมัครแล้วก็มาฝึกงานกับบริษัทชั้นนำของประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เราได้ทำเว็บไซต์เนี่ยพร้อมแล้ว พร้อมที่จะให้น้องๆทุกคนเนี่ยเข้ามา เลือกแล้วก็มาเลือกงานที่โดนใจแล้วก็ฝึกงานกับบริษัทชั้นนำได้เลยค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของทางวปอนะคะ ที่จะมาคัดเลือกน้องๆที่ ทั้งทักษะทั้งต่างๆเนี่ยที่ตรงกันแล้วก็จะได้รับน้องๆเข้าฝึกงานค่ะ
ค่ะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่คะ น้องจะเข้าร่วม
ค่ะเอ่อ เอ่อในในในปีแรกอะนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นปีแรกของโครงการเนี่ยค่ะในเบื้องต้นตอนนี้เรามีบริษัทเข้าร่วมโครงการประมาณ ห้าสิบ บริษัทนะคะ หลักๆก็คือเป็นเครือข่ายของทางนักศึกษาวปอ บอรุ่นที่สอง ใน ห้าสิบ บริษัทเนี่ยค่ะก็คือมีอัตราฝึกงานอยู่ที่ประมาณ สองร้อย อัตรา แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในอนาคตจริงๆเราก็คาดหวังว่าตัว ตัวเลขอันนี้ค่ะจะมีการเติบโตขึ้นจากเครือข่ายของทางสมาคมวปอแล้วก็หลักสูตรอื่นๆของทางวปอเองด้วยนะคะทีนี้ถามว่าในเป้าหมายของน้องๆนักศึกษาเนี่ยค่ะเบื้องต้นปีแรกเนี่ยค่ะเรามองไว้ว่าเราต้องการที่จะสร้างโอกาสให้กับน้องๆได้อย่างน้อยหนึ่งร้อยคนนะคะโดยที่สามสิบคนเนี่ยค่ะเป็นเยาวชนจากทางสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทางสอบตนะคะในการคัดเลือกกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้มาแล้วก็อีกเจ็ดสิบคนหรืออาจจะเยอะกว่านั้นเนี่ยค่ะก็เป็นกลุ่มเยาวชนทั่วไปซึ่งเรามองเป็นบัณฑิตที่เพิ่งจบใหม่ที่ยังหางานไม่ได้ค่ะ
หรือว่าทางทางสวทบ้างคะว่าเรา มีการเตรียมพร้อมในส่วนของน้องๆในพื้นที่ยังไงบ้าง
อ่าในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนี่ยสบตก็มีมีฐานข้อมูลน้องๆเยาวชนนะครับที่มีความพร้อมนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการซึ่งโครงการเนี่ยทางสบตถือว่าเป็นโอกาสนะครับให้กับน้องๆเยาวชนในพื้นที่นะครับที่จะมามาเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานนอกพื้นที่นะครับแล้วก็หวังว่าเนี่ยเยาวชนกลุ่มนี้จะกลับไปเป็นต้นแบบให้เยาวชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่เขาจะกลับไปถ่ายทอดประสบการณ์นะครับที่อยู่นอกพื้นที่ว่าได้มาทำงานข้างนอกเนี่ยโอกาสทางสังคมเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเราก็หวังว่าในเรื่องของการความมั่นคงทางอาชีพเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัวมัน <clears throat> เรามองยาวไปถึงว่าจะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยสันติสุขอ่ามันจะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนแท้จริงในพื้นที่ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ว่าเอ่อบริษัทจะ มีเรื่องค่าที่พักให้หรือว่ามีแบบค่าใช้จ่ายยังไงให้น้องๆอะค่ะ
ขออนุญาตเข้านี้นะครับ
ในประเทศไทยอย่าง JobThai ก็มาเป็นผู้มีส่วนร่วมหลักในงานนี้ด้วยเช่นกันครับ และยังหมายรวมไปถึงหน่วยงาน
เลยนะคะจาก ห้าสิบ แห่ง
ครับผม ไม่เพียง
มีทั้งอุตสาหกรรมเกษตร อุตสาหกรรมดิจิทัล ทั้ง tech company
ครับ
โรงแรมก็มีนะคะ เรียกว่าน้องๆนักศึกษาที่กำลังมองหาโอกาสในการที่จะฝึกงานหรือว่าก้าวเข้าสู่การทำงานจริงเนี่ย
ครับผม
อันนี้เป็นโอกาสทองเป็นโอกาสสำคัญอย่างยิ่ง
ครับผมและมากไปกว่านั้นนะครับยังมีแพลตฟอร์มการจ้างงานที่ใหญ่ที่สุด